สาลิกาดงอกหักมูโกโก้ต่อสัญญาดอร์ทมุนด์ถึงปี 2026 ยูสซูฟา มูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งของทีมบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์สโมสรดังแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน ยอมรับว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมาก ที่ได้รับความสนใจจากสโมสร newcastle united ทีมในศึก premier league ที่มีข่าวเชื่อมโยงถึงการย้ายทีมก่อนหน้านี้ สำหรับมูโกโก้ได้ขยายสัญญากับทีมเสือเหลืองออกไปจนถึงปี 2026 โดยเขาเชื่อว่าการอยู่กับดอร์ทมุนด์จะทำให้เขาสามารถพัฒนาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบได้ โดยที่ผ่านมามูโกโก้ตกเป็นข่าวกับทีมบาร์เซโลนาและ chelsea ต่างก็สนใจแข้งดาวรุ่งวัย 18 ปีของทีมชาติเยอรมันรายนี้ ที่ทำผลงานไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์กับการลงสนาม 22 นัด ผมรู้สึกดีที่บรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่ผมเล่นมาตั้งแต่ทีมเยาวชน และที่นี่เป็นก้าวแรกในอาชีพฟุตบอล ผมพร้อมแล้วที่จะก้าวไปอีกขั้นในการพัฒนาร่วมกับสโมสร แน่นอนว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ แฟนบอลเป็นหัวใจสำคัญที่สนับสนุนผมเสมอมา และผมต้องการตอบแทนบางสิ่งกลับคืนสู่พวกเขาและสโมสร โดยเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมสาลิกาดงได้หมายมั่นปั้นมือว่า จะเซ็นสัญญาหาแนวรุกคนใหม่ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลง แต่ก็ต้องอกหักเพราะพลาดในการคว้ากองหน้าดาวรุ่งรายนี้